ตอนนี้นะเวลาประมาณเจ็ดโมงผมกำลังมุ่งหน้าไป เขาใหญ่นัดพี่แดงไว้นะครับว่าจะไป survey trip เขาใหญ่เขาไม่ใหญ่แน่นะพี่
งานไม่ใหญ่แน่นะวิ
หลังจากหมดหน้าฝนนะฮะกลุ่มเพจเก้าของเราก็เซียนสังเกตในกลุ่มนะฮะโพสอะไรไปก็จุดติดพี่แดงก็เลยสะกิดมาว่าเฮ้ยเขาใหญ่ไหมคือปกติแล้วเนี่ยเวลาเราจะไปทริปเนี่ยเราก็จะ survey เส้นทางเดี๋ยวสั่งไฟแป๊บหนึ่ง
ขอบคุณมากครับ
อย่างโดยปกติแล้วเนี่ยเวลาเราไปสำรวจเส้นทางที่เราไม่ค่อยคุ้นเคยนะครับอย่างปกติในเมืองเนี่ยเราคุ้นเคยกันอยู่แล้วใช่ไหมพี่แดงก็จะนัดเลยนะครับแล้วก็พาเส้นทางที่แบบว่าเคยเมื่อก่อนปั่นจักรยานหรืออะไรเงี้ยแต่ว่าพอเป็นทริปไกลๆเนี่ยมันก็จะมีเรื่องให้เราต้องคิดใช่ไหมอย่างเช่นพวกที่พักเงี้ยสำหรับใครที่อยากจะไปนอนก่อนนะครับหรือกิจกรรมต่างๆเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะลักษณะเส้นทางเป็นแบบไหนก็ต้องเอามาบอกเล่าให้กับสมาชิกก่อนไปขับนะครับ ก็เลยเก็บภาพบรรยากาศมาให้ชมกันนะครับ Let's go นัดพี่แดงไว้ที่โลตัสเขาใหญ่แล้วเดี๋ยวจะไปรถคันเดียวกันพี่แดงน่าจะวนรถมารับอยู่ ยังหาไม่เจอนะครับ ไปรถคันเดียวกันนะครับจะได้ไม่มาแล้ว สวัสดีครับ
คันนี้แหละโอ้ที่เราแซงมา
เหรอ
ที่พี่ชี้บอกว่าเนี่ยรถโดม เอ่อ พี่จะไปที่ไวท์ล็อกก่อนนะ
ไว้ล็อกคืออะไรครับ
ไวท์ล็อกคือรีสอร์ทที่ดูไว้มันจะอยู่แถวไร่ทองสมบูรณ์คือพี่ว่าเอเขาใหญ่เราเคยขับแล้วไงก็เลยคิดว่าถ้าจะไปเที่ยวก็คือขับจากเนี้ยไปเที่ยวเขาใหญ่ได้แต่คือมันขึ้นไม่ได้อยู่แล้ว
แล้วเรา
ครับ พี่แดงคุยกับเด็กวัยรุ่นเดี๋ยวนี้อะไรโมงเช้าเขาก็ไม่มีใครรู้โมงเช้านี่แบบว่าถ้าไม่ถามดีๆนี่ออกตีหนึ่งนะเนี่ยผมอะ
มึงทำไมย้ำนะ ตีหนึ่งกระโดมมันโทรมาแล้วพี่อยู่ไหนเนี่ย
อันนี้แผนแผนขึ้นเขาใหญ่นี่เราเราคิดว่าอยากขึ้นกันไหมพี่
พี่ว่าขึ้นยากจริงๆอ่ะพี่มีแผนจริงๆถ้าขึ้นนะมีแผนอย่างนี้เลยคือจากฝั่งเนี้ยไปลงฝั่งประจิน อันเนี้ยคือแบบไฮไลท์เลยแหละแบบระยะมันน่าจะไม่เกินร้อยมันอยู่แบบเจ็ดสิบแปดสิบจากฝั่งนี้ไปลงฝั่งไปเนี่ยความรู้วิชาการล้วนๆโดมเก็บเก็บไว้เก็บไว้
ไม่ไม่ผมมากับพี่แดงผมก็แค่ตามพี่แดงแค่นั้น
จดจด ชีวิตพวกมึงนี่ใช้กันง่ายมากเลยเวลาขี่สกูตเตอร์เนี่ยไปไหนก็ไปเนี่ยหลอกไปไหนก็ไปหมดแล้วเนี่ยไม่รู้หรอก
สมาชิกก็ชอบถามว่าเออวันนี้ไปไหนครับผมผมผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ
อย่าถาม
<laughs> รู้แค่ว่าเขาให้มาจอดรถตรงนี้
ทำไปทีละ step ครับ ชีวิตแบบเป็นไปทีละ step อย่าอย่าไปคิดเยอะ
พระพุทธเจ้าบอกว่าให้เราอยู่กับปัจจุบัน
โอ้โห เหมือนจะดีอ่ะ เหมือนแก้ตัวให้ตัวเอง
เนี่ยที่เราดูไว้
นี่เอาไว้ล็อก เออก็หน้าตาดีนะ
อ๋อ นี่คือไวล็อกอ่านี่คือของเราเลย
ยังยังยัง
นี่ที่ดูไว้ ใจเย็นใจเย็น
โทรมาคุยไว้แต่ว่ายังไม่รู้ว่ายังไง
ก็เอาอยู่แล้วล่ะ
เดี๋ยวไปดูกัน
โดโดม เอ้
ลมเย็นตีหน้าแล้ว
อันนี้ขอดูห้องได้ไหมคะเออสมมติว่าเรามากันสิบคนเนี่ยค่ะจะมีแบบโซนที่เฉพาะของเราเลยไหม
ได้ คนก็จะมีฝั่งนี้ครับ
เจรจา
ต้องบอกว่าเราต้องการโซนที่สมมติว่าสิบคนออกมานั่งคุยกันหน้าบ้านที่ไม่รบกวนคนอื่น
ทำกิจกรรมได้หน่อยอะไรเงี้ย
ข้างล่างนั้นมีสองหลังหลังละสองห้องได้สี่ได้แปดคน
ค่ะ
แปดคนรถจอดหน้าเลยไม่เกี่ยวกับใครเลยจะเสียงดังไงก็ไม่เกี่ยวกับใครเลย
ก็คือไม่ได้ดังมาก
ไม่นั่งเหรอพี่โอม ผมมีเสื้อมาพี่โอมนะ
ก็คือไม่ได้ดังมากก็คือไม่ได้ดังมากแต่บางทีนั่งคุยกันอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เป็นไรดังไม่เป็นไรเพราะว่ารีสอร์ทเขาก็อยู่แล้ว
เนี่ยเดี๋ยวไปดูนึกก็ได้ได้ได้เดี๋ยวเราค่อยๆไล่ไปดูครับตลก
ใช่
ถ้าเอาก็เอาผมเอาโซนนี้เลยห้าหลัง
ไม่จริงๆถ้าอยู่โซนเนี้ยก็คือนั่งเอ้ยมันนั่งหน้าบ้านคุยกันได้อยู่แล้ว
นี่คือไม่ด้วย
ใช่
อันนี้อันนี้คือ
โอ้
สนามนี้ก็เป็นของของลูกค้าหมดเลย
อันนี้คือแดดส่องแล้วนะถ้าเกิดว่าเช้ามามันจะเย็นหน่อย
แล้วอย่างนี้เราเราสมมุติว่า เรานั่งกินขนมกินอะไรกันได้ไหมพี่
ได้หมดเสียงดังก็เมื่อเมื่อสองวันก่อนก็คาราโอเกะดังหึ่มเลย
อ๋อเหรอพี่มีพวกเตาปิ้งอะไรให้ไหม
เออ
มีเขาก็ให้เช่านะ
อันนี้เราก็เช่าได้อีกใช่ไหม
มีเขียงจานช้อนชามอะไรทุกอย่างเลย
อ๋อได้หมดใช่ไหม
อ๋อแล้วพวกอาหารสั่งพี่ได้เลยไหม
อาหารเราก็นั่นเราก็สั่งเอาเราจะมีเฉพาะมื้อเช้าถ้าเป็นเบรคฟาสต์
หมายถึงวัตถุดิบที่เราจะสั่งเช่นสมมติเราอยากปิ้งหมูปิ้งอะไรเงี้ย
อ๋อต้องต้องต้องออกไปแมคโคร
เราต้องหาเองใช่ไหม
อ๋อได้ได้โอเคแค่มีให้ก็โอเคแล้วพี่
ก็อย่างเงี้ยหนึ่งสองสามสี่แล้วก็ห้า
แล้วถ้าอย่างนี้อ่ะ
เนี่ยครับที่ผมว่า
อ๋อ
อ๋อแล้วนี่คือร้านหน้านี่เลยอะพี่ ในความหมายก็คือถ้าเอาหลังเล็กๆเนี่ยเราจะได้พื้นที่
พื้นที่เยอะมาก
เวิ้งอย่างนี้
เราก็มาเพิ่มหลังนี้ก็ได้หลังนี้ก็ได้
ก็คือ หน้าบ้านโดมหน้าบ้านเราหน้าบ้านในโอแล้วเราก็
อ่า
ใช่
แจมแจมกันได้
คือโซนนี้ของลูกค้าหมดเลย
แต่จริงๆถ้าสิบคนเนี่ยได้ได้ทั้งนี่เลยนะผมว่าเนี่ย
ใช่ยึดหมดเลยเนี่ยแบบนี้ยึดหมดเลยเนี่ย
ยึดทั้งเวิ้งนี่เลย
ลองเดินไปดูก่อน
โหสมาชิก โอ้อะไม่น่าอยู่เป็น
จริงดีกว่าเป็นหลังนี้
กลางคืนเย็นไหมพี่
เย็นครับที่เริ่มหนาวแล้วครับเมื่อคืนหนาวแล้วครับ
อ๋อ อ๋ออันนี้เขามีระเบียง
อันนี้เดี๋ยวลูกค้าลูกค้าก็มา
พอดีผมจะมา
หลังนี้มีระเบียง
เดี๋ยวลองมอง
ถ้าฝนตกไปยุ่งเลยเนี่ย
เดี๋ยวลองมองดู ดูดู
ห้องนึงแล้วก็คือวิวอยู่ตรงนี้
ห้องนะครับนี่ห้อง พาไปดูห้องน้ำ
ก็ลำบากหน่อยนะแต่ก็จะเป็น
แต่จะประมาณนี้ประมาณนี้
แต่ต้อง เดี๋ยวดูเล่นอีก
ทำอะไร
โซนตรงโน้น
นิดนึง
ถ้าโซนฝั่งนี้นี่จะเห็นวิวตรงนี้เลยนะครับ
อืมแต่ว่ากลางคืนมันก็มืดนะ
มีระเบียงใครระเบียงมัน
ได้กลางคืนจะออกมืดๆแล้วก็ทำ
กลางคืนก็มืด
ห้องน้ำเป็นไงบ้าง
กิจกรรมไม่ถนัด
เนี่ยกว่าจะลงกว่าจะขึ้น ข้างหน้าก็ดี
ช้าตรงไหน
ก็ที่คุยกันก็คือ
พอเราโปรโมทในเพจเนี่ยใครอยากจะมาก็
ถ้าเรามากันประมาณสิบคนใช่ไหม บวกลบเนี่ยเราจะอยู่
ก็จะให้เราจองให้เราก็เพิ่มหลังไป
หลังเล็กๆพวกนี้ได้
แต่ก็ไม่เป็นไรถ้าสมมติมันไกลกว่านี้เราก็ใช้ตรงนี้ขึ้นมานั่ง
แล้วก็มีหลังใหญ่ นะครับ ที่เป็นต่อนี่ฝั่งหลังนี้มีระเบียงด้านบนด้วย ซึ่งเราจะสามารถทำกิจกรรมของลานนี้ได้ก็จะเป็นเวิร์กของเราเลยนะครับแล้วก็มีพวก
หรือว่าเขามาจากตามมาเขาอยาก
เตา กับอุปกรณ์จานชามให้นะครับส่วน อาหารเดี๋ยวเราอาจจะต้องแบบไปหามา
ตรงนั่งคุยกันไหม
บอกหลายทีแล้วนะ ไม่ได้นี่มันก็ไม่ได้
มันจะเป็นลานแบบนี้ครับ อันนี้คือ อันนี้คือลานที่เราจะมาทำกิจกรรมกันได้นะโออ่า อันนี้ อันนี้คือ อันนี้คือ บ้านพัก ที่พี่มาดูนะวันนี้นะ ลองหาในอินเทอร์เน็ตก็ได้ชื่อว่าไวล็อก อันนี้คือ อันนี้คือบ้านพัก อันนี้เป็นแบบสองหลังติด อันนี้ตัวข้างล่างเนี่ย แล้วที่พี่กับ พี่กับพี่โดมสนใจก็คือ ตรงนี้มันส่วนตัวเลย มันเอารถลงมาจากเนินได้ แล้วก็คือตรงนี้เราทำกิจกรรมได้เลย เย็นวันที่ยี่สิบสี่
เนี่ยรถรถขับมาจอดเข้ามาจอดได้
คือมันอยู่ห้องละพันสอง คือถ้าสมมุติว่า confirm พี่จะจองเลย ประมาณเนี้ยประมาณเนี้ยโอเค แล้วเดี๋ยวมีอะไรเดี๋ยวอะไรบ๊ายบาย เดี๋ยวเดี๋ยวส่งข่าว อ่ะตอนนี้โดมโดมมาแน่นอน ก็โดมหนึ่งห้องเราหนึ่งห้องใจขึ้นไปเนี่ยข้างหลังพี่ผู้ชายเนี่ยเดินขึ้นไป จะเป็นหลังเดี่ยว หมื่นสองของโจ๊กอ่ะ ใช่ อ่าไม่ไม่เอาเอารถให้แล้วกันน้องน้องเอาหมื่นเดียวพอ เออเบคครับเออตอนนี้พี่อยู่กับพี่โดมที่ที่พัก
คือคือจะเช็คห้องจะได้จองแค่นั้นแหละคือถ้ามีจำนวนก็จะได้บอกกับเขาว่ามี
เออจะ
กี่ห้องเบื้องต้นอะไรอย่างนี้
จะล็อกห้องเอาไว้แค่นั้นเอง โอเค
โอเคก็ซาวเสียงนะครับว่าใครจะมาบ้างแล้วก็เดี๋ยวยังขา จองห้องไว้ก่อนก่อนที่ห้องมันจะหลุดนะว่าอย่างน้อยเราก็ต้องเอาจำนวนห้องใกล้เคียงเราโทรถามคนที่มีแนวโน้มว่าจะมาไว้ก่อนฮะส่วนใครจะมาเติมมาเติมได้นะวันยังมีว่างอีกหลายห้องในวันนั้นนะเพราะว่าเรามา survey กันเนิ่นๆก็ตอนนี้ก็มีจำนวนห้องพอที่จะล็อกโซนสำคัญไว้ให้แล้ว เรียบร้อยจองห้องเรียบร้อยแล้ว ได้จำนวนสมาชิกเบื้องต้นพอแล้วเดี๋ยวจะไปดูเส้นทางวิ่งกันแล้วนะครับ
งั้นผมไปก่อนนะพี่ขอบพระคุณมากนะครับสวัสดีครับ
ไปขอบคุณครับเห็นไปแดงบอกว่าจะไปอ่างเก็บน้ำไปดูแถวอ่างเก็บน้ำก่อน
โอ้น่าจัง
นี่กดไปไหนพี่
ไปอ่างเก็บน้ำมวกเหล็ก
อ่างเก็บน้ำมวกเหล็กจากที่พักประมาณกี่กิโลใน จี พี เอส
เอ่อดีสิบหกกิโล
สี่สิบหกนี่คือคือสมมุติว่าทริปอันนี้คือวันแรกใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แสดงว่ามันวนได้นะใช่ไหม
วนได้เนี่ยวนได้หมดเลย
เออวนได้ก็สี่สิบกับสามสิบเจ็ดสิบประมาณเจ็ดสิบแปดสิบโล โอ้ขนมก็เมื่อกี้ดูในแมปเล่นๆนะฮะคือเหมือนทางมันจะ ไปอ่างเก็บน้ำเนี่ยมันเหมือนไปทางเส้นทางหนึ่งประมาณสี่สิบกว่ากิโลนะครับแล้วก็ขามันก็มาเหมือนกลับมาอีกทางหนึ่งได้แต่มันจะซิกแซกกว่าไม่รู้เป็นเขาหรือเป็นอะไรเดี๋ยวลองไปดูกันครับ
ตอนนี้กี่เราเลี้ยวเข้า คือตอนนี้พี่กำลังแอบมองไว้ไว้สองทริปทริปบ่ายวันเสาร์กับทริปเช้าวันอาทิตย์
บ่ายวันเสาร์เช้าอาทิตย์ครับ
ใช่ถ้าเกิดเช้าวันอาทิตย์เนี่ย ไปขึ้นเขาใหญ่ได้เนี่ยก็คือไปขึ้นเขาใหญ่ถ้าไปขึ้นไม่ได้ก็คือไป กังหันลมของเขาใหญ่เที่ยง เคยเห็นไหมที่อันใหญ่ๆอ่ะที่มาผลิตไฟฟ้า
อืม ไม่เคยเห็นครับ
มันจะเป็นมันจะเป็นกังหันใหญ่ๆเลยโดม
อ๋อ
เรียงเรียงเรียงกันแล้วคือเป็นภาพ
สวย
เออสวย แล้ว ยังไม่เรายังไม่เคยเอาสกูตเตอร์ไปจอดถ่ายแบบนี้
ครับทั้งทริปประมาณสามร้อยโลเราก็จะแบ่งประมาณวันละร้อยกว่า
ใช่ก็คือใครมาขี่กับเราครบเนี่ย ก็ทริปเนี้ยก็มีสามร้อยโลบวก
วันหนึ่งขึ้นฟากหนึ่งวันหนึ่งขึ้นอีกฟากหนึ่ง
ใช่ใช่
งั้นที่พักก็อยู่ตรงกลาง
ใช่ครับ
ยี่สิบสี่ก็ยังพอมีเวลาทำรถกัน
ใช่ก็อาทิตย์นึงอ่ะอาทิตย์นึงเต็มเลย
ได้แต่ว่าก็ถ้าถ้าระยะเท่านั้นชาร์จอ่ะก็คือไกลสุดของสวนผึ้งที่เราไปคราวที่แล้วก็คือแปดสิบโลใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
โดยประมาณแล้วก็ชาร์จทีหนึ่งมันก็คือยังอยู่ในเลนที่แบบสบายใจ
ใช่ครับ ได้ยังยังเหลือที่จะแบบ
อ่าอยู่ในเลนที่แบบว่า
บวกบวกได้อีกนิดหน่อย
อ่าก็ไม่ไม่ต้องแบบลุ้นว่าอู้ได้ไม่ได้ก็คือ
ใช่ใช่
ขับขับได้เต็มที่แล้วก็ สบายใจแล้วก็ใช้ความเร็วขนาดนั้นอ่ะสี่สิบห้าถึงห้าสิบเนี่ยก็คืออยู่ในทริปไม่เหนื่อย
รถท้ายเนี่ย ต้องเป็นรถที่ กำลังแบตที่ต้องดีหน่อยเพราะว่าเวลาพี่วิ่งหัวสี่ห้าข้างหลังแม่งไปห้าสิบแล้วอะ
ข้างหลังใช้ แบตหนักกว่า
เพราะอย่าง แต่อย่างรถแสนตามหลังไม่เป็นไรรถโดมตามไม่เป็นไรอย่างเงี้ยรถโดมแค่สามสิบห้าอย่างเงี้ยรถโดมก็ พี่มันเหลือๆแล้วพี่ห้าสิบหกนี่ก็สบายสบายวิ่ง
อืม
อะไรแม่ เออเขาแอมน้อย
แอมน้อยแต่ร้อยนะ
โอ้โห แอมน้อยแต่ร้อยโลนะเออ
ผมไปเล่นทางอ่าทำระบบให้มันประหยัดพลังงานเอาก็ได้แอมน้อย
พี่ว่าพี่ว่ามาขี่อย่างเงี้ยมันมันเกิดประโยชน์กับกับ
ได้ test รถแหละผมอะ
การค้าขายใช่ เพราะว่าทำทำให้เห็นจริงเลยว่าเฮ้ยรถที่ทำมาเนี่ยวิ่งได้นะ
ใช่
วิ่งได้ระยะคือคุณต้องคุณก็อาจจะไม่ต้องไปวิเคราะห์ต่อเพราะอย่างเราวิ่งเนี่ยเราวิ่งกันสองร้อยโลเรามีการเบรกชาร์จนู่นนี่นั่นแต่ สมมติว่าคุณจะวิ่งชาร์จเดียวเนี่ยคุณวิ่งได้เท่าไหร่แล้วจุกๆแล้ว
อย่างของผมอะตีก็เคลมลูกค้าได้ละว่าโอเค สามสิบห้าแอมป์เนี่ย
อ่า
ถ้า แปดสิบโลชาร์จแบบคุณอัดเต็มอะถ้าคุณพอก็พอไม่ต้องเติม
คือสามห้าไม่โม้ด้วยนะ
ใช่ใช่ผมเทสมาแล้ว
เพราะอันนี้คืออันเนี้ยทดลองจริง ขับจริง
เหลือด้วย อันนี้ทางขึ้นอ่างเก็บน้ำมวกเหล็กนะ แต่ว่าทางเขาปิดอยู่ นี่มามา survey ก่อนก็จะดีอย่างนี้นะครับว่าถ้าเกิดเรามาวันนั้นเลยเนี่ยน่าจะมีแป๊กวิวแบบเพลินๆนะ
สกูตเตอร์ขี่ล้อเนี่ยนะเข้าไปโค้งนู้นเห็นป่ะ
อืม
ดึงซูมไว้หน่อยโค้งนู้นนะสวยเลย สวยสวยสวย โอ้สวยเเลยเนี่ยดูนะนี่ มุมนี้เลย อ๋อนั่นไงที่เราไปเมื่อกี้ที่เขาปิดอ่ะ
ตอนนี้แยกย้ายกับพี่แดงแล้วนะครับ เฟี้ยวทริปนี้ ดูมาวันนี้เส้นทางเราเคยมาทริปเขาใหญ่กับสกูตเตอร์เพกาวคราวก่อนนะครับ รอบนี้เส้นทางจะไม่ซ้ำฟินกว่าเดิมแล้วก็ยาวกว่าเดิมนะฮะสองวันนี้ก็ตกวันละประมาณ แปดสิบ กิโลนะครับ เท่าที่ดูก็เตรียมรถกันให้พร้อมนะแล้วมาเจอกันที่ทริปเขาใหญ่นะครับ